ครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับจะมาทำรีวิวเลโก้นาโนของคุมะนะครับ ก็คือตอนนี้มี6แบบนะครับ ก็จะมีจำนวนชิ้นก็ไม่เท่ากันนะครับ ที่เห็น6บวกนี่คือน่าจะอายุ6ขวบขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในกล่องนะครับ พอดีผมแกะออกมาแล้วกล่องนึง อันนี้ในกล่องก็จะมีนี่ ตัวเลโก้นะครับ1ถุง สำหรับต่อ1กล่องนะครับ แล้วก็จะมีแผงฐาน แต่ละกล่องน่าจะเป็นคนละสีนะครับ แผงฐาน แล้วก็นี่ครับสำคัญที่สุด นี่เลย เพื่อนๆต้องดูตัวอย่างแล้วแหละ เพราะว่ามันน่าจะยากมาก ผมเคยต่อตัวชอปเปอร์ไปใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันครับ มันก็จะมีขั้นตอนบอกนะครับ อันนี้ส่วนฐานขั้นที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 อันนี้ส่วนตัวครับ ตัวคุมะนะครับ 1 2 3 4 ออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ปึ๊บ ประกอบกัน ปึ้ม เรียบร้อย ก็จะได้เป็นคุมะที่ทุกคนอยากได้ อันนี้นะครับคือขั้นตอนแรกนะครับ ที่ผมเพิ่งต่อเสร็จนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ เหมือนกันเลย ส่วนอันนี้นะครับ เป็นขั้นตอนที่2นะครับ ต่อเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับ สี pastel blue นะครับ ก็คือไม่ต้องต่อนะครับ เห็นไหมครับในช่อง นี่ครับ ตามที่ชี้มา นี่คือเราไม่ต้องต่อเพิ่มครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องต่อเพิ่ม ส่วนอันนี้เป็นขั้นตอนที่3นะครับ ที่ผมต่อเสร็จแล้ว นี่ครับ ตามรูป light blue ก็เหมือน pastel blue นะครับ เดี๋ยวมันอาจจะเป็นประกอบตอนสุดท้ายนะครับ แต่ว่าในขั้นตอนนี้คือเราไม่ต้องต่อนะครับ นี่ครับ ส่วนอันนี้เป็นขั้นที่4นะครับ มองข้างบนอาจจะไม่ค่อยชัด เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับ เริ่มจะเป็นตัวขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมครับ อันนี้นะครับ เหมือนอันนี้ครับ ขั้นที่4ส่วนอันนี้นะครับ เป็นขั้นตอนที่5นะครับ นี่ครับ อันนี้ขั้นตอนที่6ครับ อันนี้นะครับที่ผมซูมเข้ามา ก็คือมันจะเป็น3ขั้นตอนนะครับ 7 8 9 พอดีมันอย่างกับตัว2ตัวผมเลย ถ่ายคลิปพร้อมกันเลยนะครับ 7 นี่2ตัว ตามสีน้ำตาลนะครับ 8 นี่ก็2ตัวตามสีน้ำตาล ส่วน9นี่ตัวเดียวนะครับ ตรงสีน้ำตาล ตรงส่วนตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ส่วนตัว ส่วนอันนี้นะครับ เป็นส่วนหน้านะครับ ของขั้นตอนแรกนะครับ นี่ครับ ส่วนหน้าขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือส่วนนี้ ส่วนอันนี้นะครับ คือส่วนหน้า ของขั้นตอนที่2นะครับ ผมทำทีเดียวเลย นี่คือด้านบน นี่ครับ เริ่มเป็นหน้าหมีคุมะแล้วนะครับ นี่คือตัวอย่าง ส่วนอันนี้คือหน้าคุมะขั้นตอนที่3นะครับ นี่ด้านบนนะครับ นี่ครับขั้นตอนที่3อันนี้นะครับ เป็นหน้าหมีคุมะขั้นตอนสุดท้ายนะครับ มีหูด้วยเห็นไหม ให้ดูด้านบนนะครับ นี่ด้านบน ขั้นตอนที่4นะครับ ส่วนนี้นะครับคุมะเสร็จแล้วครับ ที่ผมใส่เพิ่มไปนะครับ ก่อนประกอบก็จะมีนี่ครับ ก้านเชอรี่ แล้วก็นี่ลูกชิ้น แล้วก็เอาหน้ามาประกอบกันนะครับ ตามขั้นตอนนี้เลย นี่อันนี้ก้านเชอรี่ ส่วนนี้ขั้นตอนการทำลูกชิ้น ลูกชิ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมว่าลูกชิ้น แล้วก็นี่ขั้นตอนการประกอบหัว เรียบร้อยแล้วครับ คุมะของเรานี่ด้านบนนะครับ แล้วก็นี้คือ กล่องนะครับ บล็อกบล็อก <laughs> เอาไว้ใส่คุมะของเรานะครับ เรียบร้อยครับ